ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีติดตั้ง ไส้กรองแอร์นะครับของ Isuzu D-Max ปี 2011 นะครับ ซึ่งตอนตัวนี้ผมได้ เจาะไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ตอนเจาะนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ มาถ่ายให้ เพื่อนๆเห็นดูนะครับ วิธีการเจาะก็คือใช้คัตเตอร์นะครับ เผาไฟนะครับ แล้วก็กรีด ปกติตรงนี้มันจะตันครับ มันจะไม่มีนะครับใน dmax รุ่นปี 2011 นะครับ หรือรุ่นเก่ากว่านี้นะครับ ผมไม่แน่ใจ ทำไมถึงไม่ใส่ก็ไม่ทราบนะครับ ทีนี้พอมันไม่มีเกิดอะไรขึ้นครับ รถเราพอใช้เก่าไปนานไปนะครับแอร์ตันครับ ต้องไปเสียตังค่าล้างแอร์ล้างอะไรครับ โดยใช่เหตุเลย นะครับ ไม่ว่าแอร์รถยนต์หรือแอร์บ้านมันก็เหมือนกัน นะครับ ถ้าเกิดเรามาใส่กองนี้ไว้คุณทำมาตั้งแต่โรงงานอ่ะมัน ก็จะดีกว่าในรถหลาย ๆ ยี่ห้อเขาก็ทำกัน ถูกไหมครับ แต่รถปีใหม่ ๆ ผมรู้สึกเขา ก็จะมีมาให้แล้วนะครับ ของ Isuzu นี่ครับ แต่ของเราถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นี่ครับมันจะมี ตัวนี้ขายอยู่นะครับ ตรงรุ่น นะครับ แล้วก็ ไอตัวปิดฝาของเขานะครับ ค้นหาดูเลยมันจะเป็น ก็เรียกว่าฝาปิดกรองแอร์ dmax ปี 2011 รู้สึกมันจะใช้ได้ตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2011 เลยนะครับ นี่ครับ ไองานของเราไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ แม้ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนผมเจาะ คือพอเราเจาะตรงนี้ให้ใส่แผ่นนี้เข้าไปได้ก็คือจบแล้วนะครับ เราแค่เจาะตรงนี้ให้ใส่แผ่นนี้เข้าไปได้แค่นั้นเอง นะครับ จากนั้นเราก็ซื้อตัวนี้มานะครับ แล้วก็ เกี่ยวปิดเข้าไปตรงนี้ครับ มันก็จะมีล็อกให้เรา เกี่ยวข้างบน ก่อนข้างล่าง นี่ครับ เนี่ยครับ มันก็ดังกึกแล้ว เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีฟองน้ำให้อยู่ มีฟองน้ำให้ นะครับ ป้องกัน อากาศมันออกตอนดูด นี่ครับ เพียงเท่านี้ครับ รถเพื่อนๆ หรือพี่ๆน้องๆที่ไม่มีไส้กรองแอร์นะครับ ผมรบกวนเลยครับ แนะนำเลย เปิดเช็คเลยครับ ถ้าไม่มี หรือ ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆก็ควรจะเปลี่ยน เมื่อกี้ผมตอดแกะออกมาดูแล้ว ถ้ามันสกปรกมันจะทำให้พัดลมแอร์เราเบา เราก็ควรเปลี่ยนให้มันกรองอากาศ แล้วพอตั้งแต่ผมติดตั้งตัวนี้นะครับ อากาศมันสดชื่นกว่านะครับ ไม่ใช่มันดูดฝุ่นเข้าไปแล้วเป่าฝุ่นเข้ามา หาเราในจมูกทำให้ระบบแอร์ตัน ระบบอะไรตันหมดเนี่ยครับ นะครับ ถ้าไง อยากให้รถแอร์เย็นประหยัด พลังงานนะครับ ไม่ว่าแอร์บ้านแอร์รถยนต์ท่านหมั่นล้างตรวจเช็คฟิลเตอร์นะครับ ล้างง่ายๆที่บ้านนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายและก็ได้ความเย็นอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ